โห เอาละฮะ อยู่กับ map อะไรไม่รู้นะฮะ ที่ เป็น map obby นะฮะ ที่เล่น โคตรเชียร์ยากมาก ถ้าเขาให้ทำอะไร ความหาโอ้ ไหนวะ ไหน ที่ไหนอะฮะ โอ้กำลังลงมากำลังลง กำลังลง โอเค ขอหยุดริมหน่อย ริมหน่อย โอเค ตกฮะ เอาละขึ้นไปอีกฮะ วันนี้เล่นยากจริงๆ เราไปก่อนบอกไปก่อนแหละ แค่นี้ก็ตก ถอกับตัวของ ถอกับเจ้าของนี่ แต่ไหนมันสิมาสาพูด ช้าเกินไป ดูดิ ดูฮะ ดูฮะ โอ้โห แต่มันก็ถือว่าอิสราเอลอยู่ มันต้องทำแบบนี้เวลาหลบ มันถึงจะหลบ น่าจะใช่นะ น่าจะได้นะ โอเค อยู่ตอนแรกริมๆฮะ โอเค แล้วตอนที่สองอันนี้ แล้วก็ อยู่ริมๆ โอเค โอเค ตาย จำไว้แล้ว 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 มันเป็นแบบไหน ต้องไกลๆหน่อยฮะ ไกลๆหน่อยนะ โอเค โบอยู่โน่นนั่นนั่นอยู่โน่น นี่เดี๋ยวผมอันนั้นให้ดู เห็นทุกคนน่าจะเห็นอยู่แหละ เห็นอยู่เนาะ เห็นไหมเห็นไหนนะ เห็นอยู่แหละไอ้ นี่ มาแล้วมาแล้วฮะ อาจู ตอนแรกอยู่นี่เลย โอเค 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 โอเคบอย แมวฮะ แมว เออ ถือว่า นิดนึงมันยากอยู่นะ เอาไป come on man ไปแล้วเอาตกเสย มีอย่างไหม มันอยู่น่าจะอยู่ข้างบนอ๋ออ๋อแต่ละ ไหนผมส่องดูหน่อยเอามาแล้วกำลังจะส่อง โอเคเอาตกโอ้โหโคตรกากเลย ตึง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 อะ แต่จบดีไม่หยอกหยอกหยอก แค่แต่จบแบบละครไทยก็ไม่ใช่ ก็ ตกอีกแยะ อะไรวะโคตรยากอะ แต่ถ้าคนที่ออบบี้เป็นนะก็น่าไม่น่ายากไอ้นั่นอะไร คนนั้นผมเห็นไปนู่นนะนู่นนะ ตอนแรกแล้วมันโดดตกฮะ ใครที่โดดตกจากแบบบนน่ะสีเทาๆน่ะนะ ถือว่า ถือว่าเก่งนะแต่ว่าถ้าตกก็ เก่งแหละอ่ะไอ้เหี้ยไม่ตกอ่ะ แล้วก็ไปฝั่งนี้ฮะแล้วก็อยู่กับขอบเลยฮะแล้วก็อยู่ตรงกลางฮะแล้วก็อยู่ตรงนี้ฮะแล้วผมก็ตายฮะ เอ้ยทำไมมันเล่นยากจัง วีดีกูดความยาก นายความยากเท่าไหร่ผมว่าเฮ้10 เต็ม 10ยากจริง ถ้าใครมันไม่อยาก ถือว่าเก่ง อันนี้มันก็ไม่ยากหรอกแต่มันจับทางยากไง ว่ามันจะมาทางไหนโอเคกูดอ่ะ โอ้ my fuck man เดี๋ยวผมขอขึ้นไปสักแบบ ไปนั้นเดี๋ยวผมขอตัดนะเดี๋ยวยาวๆต่อไปฮะ มีคนขึ้นไปถึงแล้วดูดิเกือบสีเทาแล้วอีกนิดเดียวแล้วมันกำลังรอมันลงมาฮะกำลังลงเห็นไหม อยู่มันนั่นเลยใช่ป่ะเฮ้ยนี่ เห็นนะ เขาขึ้นไปได้ไงเนี่ยเขาเทานะขึ้นไปได้ไงก็ เดี๋ยวจะลงฮะ ตายก่อนเลย กระโดดตายเลยเนี่ยอ๋อไหนละให้ละ ลงมานี่ ตัดไปตอนขึ้นเลยละกันนะ โอเคไม่นานเราผมตัดจบละ